ทำยังไงให้ไม่เจ๊งอะยาก แต่ทำไงให้ไม่ล้มอะง่ายกว่า ผมว่ายังไงคนก็ต้องก้าวพลาด ยังไงก็ต้องเจ๊ง เจ๊งยังไงให้มันไม่หมดตัวอย่างเงี้ย ผมว่าสำคัญกว่า ชื่อนกหวีดครับ ก็เป็นเจ้าของร้าน Sparkle ครับผม พอเราผลิต product ได้เองครับ เราก็ค่อนข้างมั่นใจออกมาทำเป็นคาเฟ่ด้วยครับ ก็คือคุณป้าเนี่ยเปิดร้านชื่อว่าร้านยุ้ยเบเกอรี่ พอดีว่าจะมีช่วงหนึ่งอะครับ ได้โอกาสป้าก็ได้ไปส่งขนมบนดอยพระตำหนักภูพิงค์ ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนมากลับมาปุ๊บก็ต้องมาช่วยป้าทำขนม ก็ยังแบบมีสูตรป้าอยู่ เอาสูตรป้ามาด้วยเงี้ยครับ แล้วก็ adapt เพิ่มด้วย เพราะเชื่อมั่นว่าต้นกำเนิดของวัตถุดิบอะครับมันสำคัญเสมอ พอทำ Sparkle เนี่ยมันจะทำแค่เบเกอรี่อย่างเดียวไม่ได้ ก็เลยว่าทำกาแฟด้วย เราชื่นชอบในกาแฟเราอยาก deep กับมัน อันนึงมันผูกพันป้าคือแบบสอนทำเบเกอรี่ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยส่วนกาแฟมันเพิ่งมาจับ แต่ว่ากาแฟมันก็ยังแบบมี passion กับมันอะไรเงี้ย พอมันสนุกทั้งสองอย่างเนี่ยก็อยาก deep ทั้งคู่เลย คืออยากลงลึกทั้งคู่เหมือนกัน <laughs> เรื่องไม่ได้จริงเรื่องไม่ได้จริง หาหุ้นส่วนที่เขามีความสนใจตรงกัน มี vision เหมือนกัน เป้าหมายเหมือนกันมาเงี้ยครับผม แล้วก็ทำการถ่ายทอดให้เขา จะทำ marketing ตาม season ก็คือเป็น seasonal marketing เช่นหน้าหนาวเราทำอะไร หน้าฝนทำอะไร หน้าร้อนทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ในช่วงเวลานั้นนะครับ มันก็เลยทำให้แบบร้านนะครับ มันไม่น่าเบื่อเกินไป ร้านมันมีพลวัตมันมี movement ตลอดเวลา พอตัว Sparkle เนี่ยมันเป็น Coffee and Bakery อย่างเงี้ย ที่เนี่ยผมก็เลยอยากจะเปิดแบบร้านขนมปังเพียวๆ split ออกมาทำเป็นร้านชูปังที่เป็นขนมปังนมสด แต่ว่าไอ้ตัวขนมปังนมสดเนี่ยก็คือเรามี base ที่ดีจากสูตรของคุณป้าอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอาขนมปังที่แบบเป็นสูตรของคุณป้ามาทำ เราก็อยากจะเสิร์ฟอะไรให้กับกลุ่มคนที่แบบว่าให้มันเจาะลึกกลุ่มลูกค้ามากขึ้นครับ ก็เลยเกิดแบรนด์ตาสว่าง แบรนด์ตาสว่างเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่สำหรับคนทำงานครับ เป็นกาแฟสำหรับคนทำงาน โดยคนทำงานแล้วก็เพื่อคนทำงาน อยากให้ร้านมันดูสงบ มันดูเย็น ก็เลยเลือกสีน้ำเงิน ประกอบกับชอบโทนไม้ด้วย ระหว่างสีน้ำเงินกับสีไม้ตัดกัน รู้สึกว่ามันสงบ มันร่มรื่น ก็เลยแบบออกมาเป็นคอนเซปต์ของ Sparkle ครับผม อันนี้เหรอครับผม อันนี้ชื่อว่า Canale Valley ครับ เนี่ยเราชอบแมวอยู่แล้วแล้วก็ตัว Canale เนี่ยมันเป็นขนมของฝรั่งเศส ก็เลยแบบมองคอนเซปต์ว่าโอเคเราอยากให้ keep look ความหรู แล้วก็เราอยากให้มี Canale กับมีน้องแมวอยู่ในภาพ แล้วก็เราอยากให้แบบว่าคนดูเข้าไปมองเห็นว่ามันเป็นเขาวงกตของ Canale มีแบบมีมิติของภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบว่านั่งทำงานนานๆเนี่ยพักเหนื่อยสายตาก็จะมองภาพเนี่ยแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลาย ความท้าทายหลักก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรา keep คุณภาพของ Product ให้มันยั่งยืนอย่างเงี้ยครับ ผลิตภัณฑ์นะครับก็ยังเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของทุกธุรกิจนะครับ ทั้งสินค้าและบริการ นะครับอย่าเพิ่งแบบว่ากระโดดหรือว่าอย่าเพิ่งแบบทำอะไรเกินตัวเองประเมินตัวเองสำคัญแล้วก็หาแผนสำรองตลอดเวลาอย่าให้ล้มจนหมดตัวเงี้ยสำคัญล้มให้ไวแล้วลุกให้ไวครับ